ห่วยอ้ายคือได้แต่งของมาหลายแท้เอามาแต่ไสกระดักกระดอ
มาช่วยราชการเพิ่นหั้นบ่มีหยังให้ดอก อดอยากปากแห้งจั่งซี้ล่ะ
อันอ้ายเฮ็ดอิหยังกันตอนนี้
สิก้อยปลากระป๋องเอ้า
อ๋อปลาป๋องที่เมียบ่แต่งมาให้
เออ มาจากอำนาจพู้นใดนี่
โอ้ปลาป๋องจากอำนาจพุ่น
แม่นบ่แม่นปลาป๋องสุรินทร์เด้ คนละครึ่งเมียกดให้
โอ้เอา
สิทอดไข่พร้อม
มาช่วยราชการเนาะ
แม่น เหี่ยแตกเหี่ยแตนเฮ็ดเวียกล้าเบิดมื้อก็ได้มาเฮ็ดแนวกินเองคือเก่า
อันนี้นี่
ก็เลยมาเฮ็ดแนวกินเองคือ่เก่า
อันนี้นี
หุงข้าวไว้แล้วบ่หั่น
หุงแล้ว
ได้ข้าวมาแต่ไสข้าว
มาแต่บ้านคือกันเมียแต่งให้
ได้ไสข้าว
มาแต่บ้านคือกันเมียแต่งให้
ใส่ข้าว
มาแต่บ้านคือกันเมียแต่งให้
เมียก็แต่งให้
เมียก็แต่งให้พร้อมโอ้เมียอ้ายคือฮักอ้ายคักแท้วะ
แม่น โอ้ยบ่ฮักจั่งใดผัวผู้เดียวเนาะ
อันนี้ไข่ทอดสู่กินได้เด้อมื้อแลง
ก็ได้ทอดคือเก่ามื้อแลงก็เลย
<laughs>
เบิ่งเอานะ อดอยากปากแห้งคักเบิ่งเอา
เออ โอ้เตรียมมาเบิดเนาะอ้ายเนาะ อันนี้ข้าวคั่วเด้อพี่น้องนี่
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว พริกป่น
ชูรส
ชูรสโอ้ขาดบ่ได้ชูรสนี่แป้งนัวนี่
แป้งนัว
น้ำมัน น้ำปลา
ของจากอำนาจเบิด
ช้อนตะหลิวโอ้ใส่กระตามาเลย
จากอำนาจเบิด
ฝากท้องกับอ้ายเด้อมื้อแลงนี่บานเอาสู้ไปอ้าย
ตอนนั้นตัว
โอ้นี่บ่บ่อนห้องนอนห้อง
นี่เด้อหม้องนอนเบิ่งเอาติล่ะนี่
เก็บของเพิ่นนี่ล่ะติ
หม้องเก็บของเขาเจ้าดอกมาเบิ่งหม้องเขาซื่อของพ่อสูบไปซั่น้เด้
โอ
โอ้ข้าวหอมมะลิ
หุงข้าว
เขาเมืองอำนาจเขาพ่อเฒ่าเขาพ่อเฒ่า
นั่น
พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าแต่งให้
ข้าวก็หุงเรียบร้อยเนาะห่วยมีหยังอีกนี่โอ้
ซึ่งว่าจะมานึ่งเป็ดนึ่งไก่
แตงโอ้นึ่งเป็ดนึ่งไก่ตัวนี้
ท่านมีหยังดอก
โอ้ตายตายเตรียมมาเบิดกระทงกระทะทอดไข่ทอดจาน
เบิด
เออ
นี่ก็หม้องนอนนี่นี่
อันฮะ
เจ็บคิงขนาดยามนอน
ใส่ใส่ใส่บนอน
นี่ผมนอนนี่เสี่ยวเขาได้มานี่ นอนก็เจ็บคิงขนาด เบิ่งเอาโลดเถอะพี่น้องเอ้ย
เต็ก
เบิ่งเอาโลดเถอะพี่น้องเอ้ย
แต่กี้ก็นอนสาดล่ะติ
นอนซะ
มันก็ได้มา เจ็บคิง
ใครเนี่ยอยู่ดอกเนาะมีห้องให้นอนอยู่เนาะ
ดีก็มีห้องให้นอนมีหม้องให้ขี้เท่านั้นล่ะ ดีก็มีห้องให้นอนมีหม้องให้ขี้เท่านั้นล่ะ
อันนี้มา อันนี้นี่คืออาหารหลักนะเนาะ
อันนี้คือ แม่นอาหารหลัก
โอ้ไม่ยังสันอยู่ในถังสันนี่
ข้าวสารครับ
ปะโถ ข้าวสารเต็มถังสีอยู่โอ้เป็นตัวอุ่นใจแต่บานนี้
บ่อดตายดอกเมียว่า
บ่อดตายบ่อดตายเอา สู้ไปลูกพี่ โอ้ยเอาเฝ้าย้ำ <laughs> หิวเข่าแล้ว
เว้ยเขามันทันดีด
ว่าผมสิบ่บาปบ่ฮึ ใส่อ้าย เฮ็ดแนวอย่างแนวกินให้กินนี่แหม
บ่อ้ายเกิดก่อนอ้ายได้พูดสิสู้กิน
อืม
บ
ส่ำนี้ผมก็
่กินหลายเด้บ่กินหลาย
ส่ำนี้ก็เฮ็ดได้อยู่ดอกแต่ว่าอันมันสิบ่มีผู้ถือกล้องนะ
มันสิเปลืองมันสิเปลืองบ่เฮ็ดบ่ทอดมื้อละหลายเด้มื้อละ2-3หน่วยพอ
เออโอ้ยเอาล่ะส่ำนี้พอแล้ว
เปลืองเลยบ่มีเงินซื้อกินอีก
อืม อืม ห่วยอัน สิได้ยอมกินเด้เนาะเดี๋ยวผมไปซื้อมาไว้อีก
นั่นแหล้ว เป็นเอาโลดตัวพี่น้องเอ้ยข่อยลุกยากส่ำใดเนี่ย
อืม อันนั้น
เอาโลดตัวพี่น้องเอ้ยข่อยลุกยากส่ำใดเนี่ย
อย่าใส่หลายเด้อขนเหี่ยเด้อ
เป็น
เอาออกเอาออกแต่ว่าอันใส่น้ำปลานี่นะได้หลายเค็มๆ
หน่อยๆเข้มๆเนาะ
นิดหน่อยๆเค็มๆนะ โอ้ย เออ
น้ำปลานี่ก็พ่อให้จากสารคามหมดนี่เนี่ย
ปะโถ มาได้มาหลายจังหวัด
มา แล้ว ของหลายตัวพ่อให้พ่อมาฝาก ลูกไผ่เลยลูกไผ่เลยฝากผัวตัว
เอาละเอาละมันเค็ม
เอาหน่อยๆเข้มๆเนาะให้
โอ้ย ว่ามันย่องเอาตัวนี้ตาย
ของแซ่บของนัวเฮา ไข่สามหน่วยปลากระป๋องสองป๋อง นี่อย่างหนึ่งของดีปลาทูหอม
โอ้เดี๋ยวปลาทูอีก ปลาทูหอมอีกโอ้ยเอาละบาทนี้มื้อนี้
ปลาทูหอม เดี๋ยวแต่หัวหน้าแพทย์เราไปท่าขีดตะเลียเยอะหอมดี
<laughs> คุยอยู่เบิดคืนแล้วนี่ <laughs> มื้อนี้ นี่แหละแนวอย่างแนวกินคือฮอดเมียเด้ยามจังซี่ ทุกข์คือยากหามก็บ่ทุกข์บ่ยากเด้เนาะมีกินอยู่เว้าถึงว่า มื้อนี้ บ่มีสูตรใดๆมื้อนี้ว่าแต่ได้กินพี่น้องเอ้ย คิดฮอดทางอุบลเด้เนาะ ยังเดือดบ่คักเด้นี่
ยัง
โอ้แต่ว่ากินน้ำปลานี่ ของแท้เลย <laughs> กินน้ำปลานี่มาเลยนะ
ตะเลียวตะเลียวอยู่หั่นอยู่กับตานั่น
นี่สูตรเด้นี่สูตรเด้นี่
เออ
ธรรมดาเด้นี่ เป็นจั่งใดเป็นจั่งใด
อืม
ขอขอบคุณเอื้อยเด้อเอื้อย ทางอำนาจผู้เพิ่นแต่งมาให้พี่โจเบิดส่วนซุแนวแล้วผมก็อาศัยท้องกับพี่โจเด้นี่ ครับขอบคุณหลายๆครับผม เอา สิคักอยู่ดอกมื้อนี้ แล้วจากอันทอดไข่เมนูทอดไข่แล้วก็สิมาเป็น อันทอดปลาทูเค็มเด้พี่น้องบาดนี้แต่ตัวนี้ก็สิวังกินอยู่วัง สามคนพู้นล่ะ <laughs> โอ้ยคักบ่บาดยา นี่ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ยพื้นฐานอีหลี ยำปลาป๋องครับ ทอดปลาทูหอมครับแล้วก็ทอดไข่ครับเมนูมื้อนี้เอาอ้ายอัน ยำสูตรอ้ายนี่มันใส่ข้าวคั่วข้าวหยังนำพุ่นบ่เนี่ย
มันก็คือลาบนี่ล่ะเว้ย
เฮ็ดคือลาบนี่เว้ยเนี่ย
แม่น
ก็จังก็คือบ่ว่าลาบอัน ปลาป๋องโลคันวางซั่น
ก็ว่าสิว่าอยู่นั่นล่ะย้านมันบ่คือเจ้าของ
โอ้ ข้าวคั่วพริกผงพี่น้องเบิ่งเอาโลดเซฟ อันเซฟโจอำนาจเจริญ
<laughs>
โอ้ย
บ่ตายก็ญ้อนนี่แหละนะ
<laughs> มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ ถามจักหน่อยเนี่ยอ้ายเป็นจังไดแนวกินอยู่เมืองสุรินทร์ก็คือจังบ่อึดบ่อยากอยู่เด้แต่ว่าเป็นหยังคือ พาน้อง กินนะอยากนะกินแนวนี้
หาหม้องซื้อบ่ได้
ฮะ
หาหม้องซื้อบ่ได้
มันแม่นบ่หาบ่อนซื้อบ่ได้
แม่นเข้าไปสุรินทร์10กว่าโลยังบ่มีหม้องซื้อเลย
อ๋อมันหากินยากเนาะ
แม่น
ก็เอา
มาทีแรกตั้งใจจะมากินน่องช้างพู้นเดะ
<laughs> น้อง
<laughs> มันบ่มี
โอ้
เออกินต่อบัดนี้หิวแล้ว
เอาอ้ายเอา โอ้ยขึ้นฮอดเมียได้น้ำตาสิไหล <laughs> น้ำตาสิไหล <laughs> โอ้ยครับพี่น้องเอามา อยู่กันไปครับ เพิ่นให้มาจังซี่ก็อยู่กันจังซี่แหละครับพี่น้อง เอาฝากไว้เท่านี้แหละครับพี่น้อง